สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Madame Nuch Channel นะคะ จะพาเพื่อนๆมาคลองสิบห้านะคะ มาตามดูว่าเอ่อราคาบอนสีเนี่ย เอ่อไปไกลแค่ไหนแล้วที่นี่เนาะเดี๋ยวเราจะพาชมกันนะคะข้างใน ไม่ร้อนหรอก อ่า มาดูราคากันนะคะ ว่าตอนนี้แต่ละต้นราคาเท่าไหร่อ่ะมาเจอเรือนขุนศรีแล้ว ต้นนี้นุชเองก็ยังไม่มีเก็บนะคะโหเรือนเรือนขุนศรีสวยค่ะ ต้นละแปดร้อยบาทนะคะ เรือนขุนศรีมีแค่สองใบ เออ เรือนขุนศรีสวยแฮะ คล้ายคล้ายสีเบญจรงค์ อืม ต้นละแปดร้อยค่ะ สวยสวยสวย แต่ร้านนี้ส่วนใหญ่จะเจอ เป็น เอ่อ บอนสีเดนมาร์กอะไรอย่างนี้
ขายราคามันเนาะ เพราะว่ามีลูกค้าบอกอย่างนี้แหละป้าก็เลยเขียนชื่อไว้อย่างนี้ว่าเออใช่จริงๆป้าก่อนป้าเรียกฮกฮกหลงต่างหาก
ถาม <laughs> อันนี้ไม่ใช่ฮกหลงนะคะป้า
ก็ป้าขายฮกหลงไปตั้งนานจนจะหมดอะลูก
อ๋อฮกหลงที่นี่แพงไหมคะ
จริงๆอะป้ามาขายมันของเลยอะป้าขายแค่ร้อยห้าสิบบาทเอง
อ๋อ แต่ตอนนี้ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ไม่มีก็ก็ก็
ถามไปถามมาป้าบอกว่าอันนี้คือบอนจีนนะคะ แบบก๊อปได้เหมือนไทยมาก เมื่อกี้นุชก็ถึงบอกว่าก๊อปจนคล้ายเอ่อสีเบญจรงค์เลยดูซิเนี่ย แปดร้อย แต่ว่าตัวนี้ก็แข็งแรงนะคะ ต่างจากเอ่อสตรอเบอรี่สตาร์ นะสตรอเบอรี่สตาร์เยอะมากนะคะ บอนจีน บอนจีนเยอะมากเลย แม่ค้าบอกว่าบอนไทยไม่มีขายแล้วค่ะ หมด หายาก ตามหาบอนสีไม่เจอเนาะ เราดูต้นอื่นกันไปก่อนแล้วกันนะคะ ว่าตอนนี้อัปเดตต้นไม้ของเรา ตอนนี้ราคาไปถึงไหนแล้วนะคะ อือฮึ ค้าขายร่ำรวย สองร้อยห้าสิบ สุขสมใจปอง สองร้อย อืม แก้วสารพัดนึกร้อยแปดสิบ ออมชมพูร้อยห้าสิบ เผื่อแถวบ้านเราขายแพงๆจะได้ไม่ต้องซื้อนะคะ <laughs> เงินไหลมากับออมชมพูมันต่างกันยังไงอะ ออมชมพู แต่อันนี้เงินไหลไหลมาร้อยห้าสิบ งง เงินไหลมาร้อยห้าสิบ เดี๋ยวมาดูออมชมพู ออมชมพูแบบนี้ ร้อยห้าสิบ งงไหม เอ๊ะ เงินไหลมากับออมชมพูแสดงว่าต่างกันไหม เดี๋ยวต้องหาข้อมูลแล้วนะคะ สรุปหาบอนไม่เจอนะคะ <laughs> เขาบอกว่าบอนสีหายากมากค่ะตอนนี้ขาดตลาด สับปะรดลูกละร้อยห้าสิบบาท เลี้ยงและแกงกินได้นะคะ สับปะรด ล้อเล่งไม่ได้นะคะ เอาโห อันนี้ลูกละห้าสิบน่ารัก น่ารักค่ะ ไปแต่งสวนนะ น่ารัก น่ารัก น่ารักทั้งนั้นเลย เมื่อมาไม่เจอบอนสีเราก็ ลุยดูต้นอื่นไปแล้วกันนะคะ นี่ไง มีกล้วยนะคะ มีกล้วย สามห้าบาท แอปเปิลลูกละสามสิบห้าบาท มีแตงโมนะคะ อันนี้แตงโมซีกละสามสิบห้าบาทนะคะ คลองสิบห้า เจอแล้วค่ะ ร้านนี้พอจะมีบอนให้ดู แม่ค้าก็น่ารัก
ค่ะ
น่ารักร้านเนี้ย มีฮกหลง ฮกหลงต้นอะไรคะแม่ค้า
ต้องลงสองร้อยค่ะ
ฮกหลงสองร้อย
สองร้อยแล้วก็เป็นแบบนั้นก็จะร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ เนี่ยเหรอ นี่ฮกหลงเหมือนกันใช่ไหม
จ้า ร้อยห้าสิบ
อ๋อ
อุ้ยนั่นใช่ออมแคะไหมน่ะ
ฮะ
ใช่ออมแคะไหม
นี่ไงเล็งต้นเนี้ย
ออมแค่ค่ะสองร้อย
น่ารักอ่ะ
เท่าไหร่อะคะเนี่ย
อันนี้ไก่แก้วสวรรค์สองพันจ้า
สองพันค่ะ เบาๆค่ะ ทุกคน อันนี้ปีกินรีกระเบนแดงค่ะ
อืม นี่นาง
กระเบนแดง
นางหมอยก็สวย
นางไหมค่ะ
นางไหมเขียว
<laughs> เสียงออกคลิปแล้วค่ะ
เฮ้ยทำไม ไอ้ถุงเงินถุงทองมันสวยยังวะ
อันนี้อะไรอ่ะ ต้นเนี้ย
ฮงเฮา
ฮองเฮาทำไมมันใหญ่นักล่ะ
ของเราเหรอ
ฮงเฮาหรือว่านางพลิ้วจะเป็นตัวเดียวกันนะ
จริงปะหนูมีนางผิวมันหยิกกว่านี้แม่
เหรอ
ใช่ จริง คนละตัว หยิกสวยเลย
แสดงว่าตัวนี้เป็นฮงเฮา
ใช่ อันนี้เท่าไหร่ฮองเฮา
สามพันจ้า
ฮองเฮาสามพันค่ะทุกคน
ถ้าห้องเป้หนักกว่านี้
กระเบนแดงล่ะคะแม่
สีแดง
กระเบนแดงเท่าไหร่
สามพัน
สามพันค่ะทุกคน
ไอออมออมออม
และนี่นี่นี่กี่พันนี่
ไม่ได้ออมไหล
อันนี้พันพันสองอะจ้ะ
กี่พัน พันสอง อันนี้อะไรนะ กวนอ
กวนอู
กวนอูพันสองค่ะ
ไอ้ไหลขาวไอ้ต้นเล็กๆน้อยๆมันแพงไหมเนี่ย
ห้าร้อยค่ะ
ต้นเนี้ยค่ะ
ราคาเดียวกัน
จอมทัพ
อ๋อ
จอมทัพเท่าไหร่คะแม่คะ
จำทับสี่พัน
แค่สี่พันอะอะอะเจอชายชลเล็กๆ ม้วนหลอดแดงๆ
อืมมันมองอยู่
ตาเร็ว
มันมองอยู่
เท่าไหร่อะคะแม่
สามพันจ้า
สามพันค่ะ ต้นนี้สามพันนะ ต้นนี้สามพันค่ะทุกคน
อันนี้แม่ค้าซื้อมาชมลูกค้าถ้าลูกค้าซื้อได้ก็ขาย
อ้าวซะงั้น
แม่ค้ามาชมแพงค่ะ
ทำไมตอนนี้บอนมันแพงนักล่ะแม่
กระแสมันมาไม้ด่าง
โอ
ตื่น้เช้ามาต้องได้วนอยู่กับไม้ด่าง
ใช่ไหม
ทีหนูด่างๆอ่ะ
ก็เลยงานไม่ได้เลย
แม่ระวังระวังหายนะคะ
ทีหนูด่างๆเห็น
เอาเข้าบ้านค่ะตอนกลางคืน
อันนี้สาวน้อยปะแป้งนะคะ
อ่า
ขยันปะค่ะ
ตายแล้วหนูอยากได้ ออยเนี่ยออมแค่
ซื้อ
อะไรนะ
อุ้ยตกหนักแล้วฝน ฝนตกจ้าทุกคน เจอบอลอีกแล้วนะคะ ห้ามจับ แต่ก็เช็คราคาไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะว่าพ่อค้ายุ่งมาก เออ มีเล็กๆ สุดยอดเลย นี่นะคะ นอกจากบอลแล้วถ้าเกิดใครชอบตระกูลด่างนะคะ เยอะมากเลย อืม ไม่มีราคากำบอกเลยแต่มีแต่เขียนว่าห้ามจับ อ้ายนี่ไงหมื่นห้า หนุมาน อมพับพราค่ะ หมื่นห้าไม่กัดสี เจอชายชนอีกแล้วปะ <laughs> โอ้ยสี ทรมานสายตาเหลือเกิน สีสวยมากค่ะทุกคน ต้นนี้ โอ้
แต่ว่าถ้าเป็นลิปเปอร์หน่อย
โอ้โห ชายชนต้นนี้เท่าไหร่คะ
สามหมื่นห้าค่ะ
สามหมื่นห้าค่ะ ใครจะรับบอกบอกแม่มาเลยค่ะ สามหมื่นห้าค่ะ สุดๆ บอลลูกไม้ สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ
บอลลูกไม้
ตายแล้วต้นนั้นสวยเรียกอะไรอ่ะ
อืม สุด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 
ตาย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 
ทุกคนคะ ไหลมาด่างขาว ต้นเท่าไหร่คะพ่อค้าสามใบแบบเนี้ย
แต่สามใบนี้มันแรงนะครับ ตัวนี้สองพันค่ะ
เท่าไหร่คะ สองพันค่ะทุกคน
ปลายเปิดครับผมกระชากปลาย
สุดยอดค่ะ ในที่สุดก็เจอชายชนหนึ่งต้น ชายชนต้นนี้เท่าไหร่คะพ่อค้าสุดหล่อ
เอาแค่หมื่นเดียวค่ะ
เอาแค่หมื่นเดียวนะคะ
หัวสองปีนะคะ
หัวสองปีผ่าไปแล้วเรียบร้อย
อย่าง
อ๋อ ยังยัง โอ้
จะบอกหัวหัวสองปีได้ยังไงครับถ้าหัวผ่าผมก็บอกหัวผ่าแล้วค่ะ
หนึ่งหมื่น หัวผ่าแล้วค่ะ หัวยังไม่ผ่าค่ะ เจออีกหนึ่งต้น หูย ป้ายสวยมาก
แต่นั้นนานหน่อยครับสี่ปี
ผูสวยมากค่ะ เท่าไหร่คะต้นนี้
สี่ปีเหรอครับสี่ปีตัวนั้นเอาเอาแค่หมื่นห้าครับ
หมื่นห้า เจอชายชนแล้วทุกคน
อะไรแม่มือ
เจอชายชนแดงมาก
เฮ้ยนี่อะไรสวยอ่ะ
เนี่ยจะเลิก จะไม่ยอมให้ชายชนละ เจออะไร เจออะไร เจออะไร
ไม่กล้าถาม
โอ้ยวากิวเลยค่ะ
ตรงนี้มีหน้ากากฟาโรห์ไหม เนี่ยแม่มือของเราที่ซื้อจะเป็นอย่างนี้เปล่าวะ
เอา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 มังกรเงินก่อนไหมครับ
สวยมากสวยมาก
ไหนคะ
สวยกว่าหน้ากากฟาโรห์อีก
แหม
นั่นน่ะ คุณลองเอา กล้องจับติ
สวยเนาะ
ทหารพรานหรือเสือพรานนะ
แล้วนี่เขาเรียกอะไรอะสวยอะ
ไปไหนครับ
โอ้สวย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 
อ๋อซาบีน่าครับ
ซาบีน่า
ไม่ใช่วาโก้เนาะ
คือเสื้อในนะ
ใช่
กำลังจะพูด
ตัวนี้เป็นเป็นม้าลายม้าลาย
อันนี้อันนี้คือเอ่อมาดามมาดาม
อันนี้คือ หมาดำ
มาดามนุชนะคะพามาดาม
นี่นี่นี่
ชยากุลมา
นำเสนอต้นนี้ค่ะ
เอฟใช่ไหมต้นไหนคะ
ต้นนี้ค่ะต้นนี้เราซื้อกระถางใหญ่ไปแล้ว
เท่าไหร่คะ
อ่าหมื่น หมื่นเท่าไหร่หมื่นสองมั้ง
ยูคาตันพิเศษ
หมื่นสอง
ถ้าจำ ถ้าจำไม่ผิด
ใหญ่กว่านี้เหรออู้นี่มีลูกแล้วนะเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ขายทั้งครอบครัวนะคะ
แทงหน่อแล้วค่ะ
คือต้นแถมลูกค่ะ
นี่นี่อันนี้เป็นต้นเล็กแล้ว
ซื้อต้นแถมลูกค่ะอันนี้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
อันนี้สวยอะก้านลายเนี่ยเห็นปะ
เออเขาเรียกอะไรนะซาบีน่า
มันด่าง ซาบีน่า
ไม่ใช่เอ่อวาโก้
ตายแล้วสวยหมดเลยอ่ะ
สุด
ไหน
ๆสวยแดงสวยมากชายชน
ตายแล้วไม่กล้าถามแล้วค่ะ อ่าต้นนี้ต้นนี้ไปละเท่าไหร่
หมื่นกว่า ถูกถูกหมื่นกว่าบาทเอง
จริงอ่ะ
เออสี่ปีเขาบอก
จริงป่ะ ตายแล้ว
สี่ปี
และยังไม่ได้กัดแค่หมื่นเดียวค่ะขายกันหมื่นกว่านะครับ
สวยมากเลยอ่ะ ใช่บางทีบางทีเขาขายกันนะที่เขาไลฟ์สดกันนะขายเป็นใบ
โหอยากจับต้นนี้จังเลยอ่ะ โหแดงมาก แดงมากค่ะ
เผื่อมันพีคขึ้นมาอีกครับเนี่ย ราคา
หน้าวัวค่ะ
โอ้ถ้าเอาไปขายเอาเอาไปเยอะๆเลย
<laughs> พ่อค้าเชียร์ใหญ่เลยอันนี้หน้าวัวค่ะสวยมากสีสดมากเลยทุกคน
เพราะนานๆมีทีนะผมไม่ได้มีบ่อยนะ
อันนี้หน้าวัวกระถางเท่าไหร่คะ
เนี่ยผมต้องจองเขาเกือบหกเจ็ดเดือนนะกว่าจะได้มา
ไซส์เนี่ยเท่าไหร่คะ
คิดไปสองแปดค่ะเขาขายกันสามร้อยห้าสิบ
สองพันแปดเองเหรอถูกนะ
เขาขายสามห้าค่ะ
อ๋อสองร้อยแปดสิบ
สวยอ่ะ อันไหนคะ
โอ้ไซส์ไซส์ใหญ่เนาะไซส์ใหญ่เนาะ
สามร้อยห้าสิบสวยไหมอ่ะ
ไซส์ไซส์ตัวนี้มันเป็นไซส์แบบว่าเขาคัดไซส์ดอกพิเศษครับ
อ๋อ
ถ้าด้านหน้าจะสองร้อยห้าสิบ
อันนี้มาจากจีนหรือไทย
เวลาดอกก็แตกมาใหม่ก็จะแดงแบบนี้
ตัวนี้เหรอของไทยครับของเกษตรสามสองเป็นไม้สายพันธุ์
ของไทยเนาะ อ๋อ อ๋อ
นู่นครับถ้าตัวขาวนั่นอ่ะส่งสองร้อยห้าสิบเอง
อันนี้ส่งสองร้อยห้าสิบ อืม สีส้มก็สวยนะคะทุกคน
เขาเรียก หน้าวัวดำก็ได้ ดอกมันดำ
ค่ะ
แม่มึงสีขาวก็สวยเห็นป่ะ
อ๋อ
สวยของเพิ่งมาครับ
ต้นไหน
หนูให้กระดาษด่างตัวนี้เท่าไหร่
เพชรพลานเหรอปะ เจ็ดพันค่ะทุกคนเขาบอกว่าขุนช้างเนาะ
ไหน
แต่นุชว่ามันเหมือนเพชรพลานมากเลย ขุนช้างก็ขุนช้างนะคะเจ็ดพันนะคะ
เท่าไหร่นะ
อันนี้เลมอนอะไรนะเลมอนอะไรนะอันเนี้ย
แม่มึง
เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้หนึ่งพันครับไซส์นั้นพันห้าครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่พันเหรอหรือไง
ไปนี่พันห้า
สวยต้นนี้ไม่สุดยอดเลย
สวยสวยสวย
ไม่ใช่มันเป็นต้นแม่หรือเป็นต้น
สวย
ฮะ อ่านาคาร้านนู้นร้านนู้นสี่ปีแม่มึงนี่เจ็ดปี
ก็ราคาก็ต่างกันไง ระหว่างหมื่นสี่กับสามหมื่น
แสดงมันโตช้าหรอ
อันนี้หนุมานอมพระพาเหรอ ทำไมหนุมานอมพระพามันไม่
เนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็จบคลิปตามล่าเช็คราคาบอนสีที่คลองสิบห้า สุดท้ายแล้วบอนสีที่เราเจอก็น้อยมากแล้วก็ราคาแรงมากนะคะ ทำให้พวกเราเลยไม่ได้บอนสีกลับมา แต่ได้ดอกหน้าวัวสวยๆกลับมาประดับบ้าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับช่อง Madame Nuch แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ